สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลวันนี้คุณยายกับน้องมาลินมาทำคลิปขายของกันนะคะ น้องมาลินเป็นแม่ครัว น้องมาลินเปิดเป็นร้านอาหารขายอาหาร แม่ค้าเปิดร้านหรือยังคะ ขายอะไรมั่งคะ ขายอะไรมั่งคะ เอาต้มยำถ้วยหนึ่งค่ะ กับข้าวเปล่านะคะ ต้มยำไก่ค่ะ ต้มยำไก่อะค่ะ ไก่อยู่ในมือหนูอะค่ะ ไก่อยู่ในมือแม่ค้าค่ะ นั่นแหละ ต้มยำเอาใส่ถ้วย ไหนเปิดเตาแก๊ส ไหน เตาแก๊สอยู่ไหน
ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ เตาแก๊สอยู่นี่ อ้าว ไหนหม้อล่ะ หม้ออยู่ไหนคะ หม้อ หาหม้อดิ หม้ออยู่ไหน อ้าว เปิดร้านแล้วทำไมหาหม้อต้มยำไม่เจอล่ะคะ แล้วลูกค้าจะกินได้ไงคะเนี่ย แม่ค้าไม่เตรียมพร้อมเลย เปิดร้านต้องมีหม้อดิคะ หม้อหนูอยู่ไหนคะ ไหนหาดิ
ไหน
ไหนหม้อหายไปไหน
ไม่มี
น่านหม้อหาย น่าน แม่ค้าเปิดร้านจะขายอาหารแล้วลูกค้ามาสั่งต้มยำไก่หาหม้อไม่เจอค่ะ ท่านผู้ชมแม่ค้าหาหม้อต้มไก่ไม่เจอนะคะ ดูดิคะ ถ้าร้านอาหารจะขายของให้ลูกค้าต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ ถ้าอย่างแม่ค้าร้านนี้ไม่ได้เลยนะคะ ดูค่ะ เปิดร้านลูกค้ามาสั่งต้มยำไก่แต่ไม่มีหม้อค่ะ <laughs> ไม่มีหม้อต้มไก่ให้ลูกค้าเลยจะทำยังไงดีทีเนี้ย อ้าว จะทำยังไง เอาอะไรใส่ต้มให้ลูกค้าดีล่ะ นึกดิ ฮะ ต้องเอาอะไรต้มดีหาดิ มีหม้อต้มไก่ไหม
ไม่
อ้าว ไม่มีแล้วจะทำยังไง เอาไก่ย่างเลยไหม เอาไก่ย่างก็ได้ค่ะ เอาไก่ย่างเลย
ไม่
น่ะ เอาไก่ เอา
มี มีไม่แล้วนี่
มีหม้อเหรอ มีหม้อแล้วเหรอ เอาต้มเลย ไหน เตาแก๊สอยู่ไหน
แต่ไม่ได้
อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้ แล้วทำไมไก่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย แต่หม้อต้มไก่เล็กจังเลย ทำไมไม่ผ่า ไก่ไม่ผ่าชิ้นเล็กๆเหรอคะ ต้มทั้งตัวเลยเหรอคะ โอ้ ร้านนี้ประหลาดมากค่ะ เอาไก่ต้มทั้งตัวเลย แล้วลูกค้าจะกินยังไงคะเนี่ย เอาแม่ค้าคิดสิ ลูกค้าจะกินยังไงคะ อ้าวมีอะไรคะโอ้ไก่ออกไข่ด้วยเหรอคะ เอาไข่ต้มก็ได้ค่ะเออเอาไข่ต้มก็ได้ ใช่เลยไข่ใส่หม้อแล้วก็ต้มเลยเปิดเตาแก๊สเลย ไม่ต้องเอาต้มไก่ก็ได้ค่ะเอาไข่ต้มแทนไหนต้มตรงไหน เปิดเตาแก๊สเร็ว นะคะลูกค้ารอนานแล้วนะคะ ทำเสร็จหรือยังคะ
เจ็ดแล้ว
เสร็จแล้วเอามาให้ลูกค้าเลยค่ะต้มไข่ค่ะอ๋อต้องใส่ตู้อบด้วยเหรอคะ ร้านของแม่ค้านี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ ฮะ
สวัสดี
เปิดร้านอาหารมากี่ปีแล้วคะ ขายอาหารมากี่ปีแล้วคะ
ผมบ้า ผม
หอม โอ้โหหอมมากดูแม่ค้า
อาจารย์หนู
ขายเองชมเองว่าหอมมากดูโอ้โหไข่ต้ม คุณลูกค้าสั่งต้มไก่ได้ไข่ต้มแม่ค้าหาหม้อไม่เจอไหนเสร็จหรือยัง เอามาให้ลูกค้า โอ้โหกว่าจะได้ทีหลังแม่ค้าจะขายอาหารต้องเตรียมให้พร้อมนะ อ้าวลืมอะไรอีกล่ะคะ อ๋อต้องส่งตรงนี้เหรอคะโอเคช้อนด้วยค่ะ โอ้ค่ะ
เจียว
หยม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 
โดนตัดกิน
โอ้ช้อนตักกินอ่ะ ช้อนตักกิน โอ้ตักไหนอ่ะแม่ค้าลองตักกินให้ดูหน่อย ลองกินให้ดูก่อน อร่อยไหม อร่อยละค่ะ <laughs> แล้วทำอะไรอีกคะมีอะไรทำอีกคะเนี่ย เอาล้างจานเหรอคะ โอ้โหแม่ค้าที่หลังต้องเตรียมให้พร้อมนะ
เรามีโม่แล้วนี่โม่
โหมีหม้อแล้วเหรอ ผมจะหาเจอเหรอคะ ลูกค้า หิวจนตาลายแล้วแม่ค้าผมจะหาหม้อเจอแล้วอะไรต้มให้แม่ลูกค้าน่ะ เอาอะไรต้มคะน่ะ วัวเหรอคะต้มทั้งตัวเลยเหรอคะวัว เอาต้มแซ่บวัวก็ได้ค่ะอร่อยอร่อยนะคะ
ไม่เอาหนี
เอาต้มอะไรดีคะ
ต้องใจ
โอ้ต้มไก่อ้าวต้มเลย เมื่อกี้เท่าไหร่คะไข่ต้มลูกนึงเนี่ยกี่บาทคะ ฮะ ไข่ต้มกี่บาทคะ
ใจไป แต่เจ น้องมีหมดแล้ว
หนูมีหม้อแล้วแม่ค้ามีหม้อแล้วนะคะท่านผู้ชม แม่ค้าคนสวยเพิ่มจะหาหม้อต้มไก่เจอค่ะ โอ้โอเคนะคะ คลิปนี้ แสดงว่าแม่ค้าร้านนี้ ไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย ไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย จะต้มไก่ให้ลูกค้าหาหม้อไม่เจอนะคะ เอาแม่ค้าบ๊ายบายก่อนค่ะ แม่ค้าจบคลิปแล้วบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ